สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้จะนำเสนอน้ำพริกคนเมืองนั่นก็คือน้ำพริกอ่องค่ะ วัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีผงปรุงรส กะปิ น้ำปลา น้ำตาล พริกแห้งที่แช่น้ำนะคะ หมูบด หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศหั่นค่ะ มาเริ่มวิธีการทำน้ำพริก กันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือใส่พริกแห้งที่เราแช่น้ำไว้ลงไปเลย ใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยเยอะๆเลยนะคะ สำหรับใครที่แบบกินเผ็ดได้นิดหน่อยก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าพริกแห้งก็จะเผ็ด พริกแห้งที่เราใช้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งกับพริกจินดาค่ะ แล้วก็จะตำตำจนพริกแหลกเลยนะคะ เมื่อพริกได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่กระเทียมลงไป กระเทียมก็จะใส่ประมาณ กำหนึ่งได้เลยนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ตำค่ะ ตำให้กระเทียมมันแหลกเลยนะคะ หลังจากที่ได้ พริกกับกระเทียมลงไปแล้วนะคะ เข้ากันแล้วเรียบร้อยก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้มันง่ายหน่อยก็คือหั่นหอมแดงไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ ก็ตำต่อไปจนมันเข้าเนื้อกันเลยค่ะ ตำหอมแดงนะคะ ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าหอมแดงมันมีน้ำ ระวังมันกระเด็นเข้าตานะคะ หลังจากที่ตำจนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ก็จะใส่ เกลือไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ตำนะคะ พอใส่เกลือลงไปแล้ว เราก็จะตามด้วยกะปิค่ะ กะปิก็จะใช้ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ถ้าตามหลักของภาคเหนือนะคะ คนเหนือก็จะมี กะปิเกลือแล้วก็มี ถั่วเน่าที่เอามาปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ ก็จะได้น้ำพริกอ่อง น้ำพริกของน้ำพริกอ่องแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะตั้งไฟ ตั้งกระทะนะคะ ให้มันร้อนนะคะสำหรับกระทะที่ใช้เตาแก๊สนะคะ ที่ใช้แก๊สก็จะตั้งไฟให้มัน ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ จะประมาณปานกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันมันเดือด รอให้น้ำมันมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนปุ๊บเราก็จะใส่พริกที่เราตำเมื่อกี้ลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกที่เราตำเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดหรือว่าร้อนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเครื่องแกงของเราที่เราทำเมื่อกี้มันจะไหม้นะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดจนมันหอม อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ผัดจนเครื่องแกงมันเริ่มเหลืองนะคะ ประมาณเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ มันก็จะดูมันก็จะเปลี่ยนสีไปนะคะ เครื่องแกงของเรามันก็จะเปลี่ยนสี พอพริกเริ่มได้ที่เราจะเริ่มใส่หมูแล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไปเลย ใส่ลงไปเลย หมูสับจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ใช้ประมาณครึ่งกิโลค่ะ มันก็จะได้เท่ากับปริมาณของพริกเครื่องแกงที่เราตำไว้พอดีเลยค่ะ ก็ผัดจนให้หมูมันสุกเลยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ จนหมูเริ่มสุกเลยนะคะ หมูเริ่มขึ้นสีแล้วนะคะ พอหมูเริ่มขึ้นสีแล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลานี่จะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็จะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะสำหรับกระทะที่ใช้ผัดวันนี้จะเป็นกระทะไฟฟ้านะคะ จะใช้ไฟกลางไปจนถึงไฟแรงค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ หมูสุกเลยนะคะ ตอนผัดนี้ก็จะฉุนนิดนึงนะคะ แต่ก็หอมได้ที่เลยค่ะ ฉุนเพราะว่ามันมีเครื่องแกงนะ พอเริ่มหมูเริ่มสุกทั่วหมดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่มะเขือเทศแล้วนะคะ มะเขือเทศก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ มะเขือเทศที่ใช้ก็จะประมาณ มีมะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ประมาณสามลูกค่ะ แล้วก็ลูกเล็กประมาณสิบ สิบสองลูกได้ คลุกเคล้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเราจะใช้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้พอดีให้มันพอดีกับ หมู ของเราที่เราใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะไปมันก็จะจืดไปนะคะ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง ใส่น้ำลงไปทำให้มะเขือเทศมันนิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะชิมนิดนึงค่ะ ว่าได้ที่หรือยัง เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดก็ตอนตำพริกก็ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ เพราะที่ว่าสีมันก็จะได้ออกด้วยค่ะ เพราะว่าสีของน้ำพริกอ่องนี่ก็จะขึ้นอยู่กับพริกที่เราตำด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ค่ะ ทิ้งไว้จนมะเขือเทศเริ่มนิ่มแล้วก็สุกค่ะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลย เราก็จะพัก น้ำพริกอ่องทิ้งไว้นะคะ ขอปิดฝานะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน นี่เปิดฝาออกมา สีก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ น้ำที่เห็นอยู่ก็จะมาจากน้ำของหมูที่ออกมา แล้วก็น้ำจากมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศของเราเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ได้ที่แล้ว เราจะตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ โอ้ ดูสิ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ น้ำพริกอ่องของเรา สีสวยน่ารับประทานเลย สามารถไปลองทำกันได้นะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ